เลือกทำรากเทียมต้องเลือกยังไง ใครจะทำแนะนำให้ดู สาม ข้อนี้นะคะ ข้อแรกให้เราดูว่าที่ที่เราจะทำมีการทำ ซี ที สแกนไหม ซี ที สแกนไม่ใช่การเอ็กซเรย์แบบปกตินะคะ เอ็กซเรย์แบบปกติเอาให้เห็นภาพง่ายๆก็คือเราจะเห็นแค่ด้านเดียวอะค่ะ เหมือนเห็นเป็นรูปถ่ายแล้วกัน แต่ ซี ที สแกนคือเราอะจะเห็นเป็น สาม มิติ เราก็จะเห็นว่าเส้นประสาทอยู่ตรงไหน รากฟันอยู่ตรงไหน หมอต้องระวังเส้นเลือดเส้นประสาทตรงที่เราต้องปักหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็น gold standard ของอเมริกาแล้วนะ แต่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีข้อบังคับอะไรแต่ถ้าทำให้ปลอดภัยแนะนำว่าที่ที่เราจะทำควรจะต้องมี ซี ที สแกนนะคะ ซึ่งนัทก็เห็นความสำคัญของตรงนี้นะคะ ที่ toothluck มันก็เลยลงทุนนะคะ เอาเครื่อง ซี ที สแกนมาลงที่คลินิกเวลาคนไข้ทำนะก็ไม่ต้องออกไป ซี ที สแกนที่อื่น ข้อที่สองก็คือเกรดของวัสดุนะคะ ก็คลินิกที่เราทำก็ควรมีวัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้างได้มาตรฐานเนาะ แล้วก็ตัวเกรดของรากเทียมก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ท่านแนะนำว่ารากเทียมเนี่ยควรจะเป็นเกรดเกาหลีขึ้นไป ก็เวลาจะไปทำก็ลองสอบถามดูนะคะ ว่าที่คลินิกเนี่ยใช้เกรดของรากเทียมยี่ห้อไหนของประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะสามก็คือคุณหมอที่ปักให้นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าฝีมือคุณหมอก็สำคัญมากในการปักรากเทียมในแต่ละซี่เนาะ หมอที่ปักรากเทียมได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เพิ่งเริ่มปักปักมาเยอะแล้วจบรากเทียมมาจบ maxillo มานะคะ ถ้าอย่างน้อยๆก็ควรจะแบบเรียนเพิ่มรากเทียมมาหรือว่าปักมาเยอะมีประสบการณ์มาเยอะแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างที่คลินิกนัทเนี่ยสาขาขอนแก่นก็จะเป็นอาจารย์หมอจากมขมาปักให้นะ อาจารย์แกก็จบทั้งแพทย์ทันตแพทย์นะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อเป็นศัลยกรรมแบบผ่าตัดใบหน้าและขากรรไกรนะหรือ maxillofacial ถ้าเป็นที่สาขากรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นรุ่นน้องที่เขาจบเรียนเฉพาะทางของรากเทียมมานะคะ ใครจะทำรากเทียมนะคะ ก็เอาสามข้อนี้ไปช่วยในการตัดสินใจกันดูนะคะ และถ้าอยากมาทำที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ จะมีหมอรากเทียมเข้าทั้งสองสาขาอย่างที่แจ้งไปเลยเนาะ สาขาขอนแก่นปากซอยรอบแปดค่ะ สาขากรุงเทพนนท์ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออกสาม แนะนำคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทำนัดกับน้องแอดมินนะคะ เพราะว่าหมอรากเทียมไม่ได้เข้าทุกวันนะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ